ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกายนักเกมใน map Anime Defender อีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็น 24 ชั่วโมงใน map Anime Defender นั่นเองสำหรับรหัสตัวนี้นะครับจะเป็นรหัสรองของผมเองนะครับผมจะทำมาเป็นรหัสหลักเพราะว่ารหัสหลักเนี่ยมันผูกเมลนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเพลงโคตรดังขอปิดไปก่อนเลยเดี๋ยวผมก็จะมากด summon เริ่มเกมมาเลยนะครับสำหรับ free summon ตอนเริ่มได้ตัวอะไรสีฟ้าเช่นเคยโอเคอัปเดตใหม่ขออนุญาตปิดเพลงในเกมนะครับนี่ปิดไปเลยแล้วกันโอ้ โหอะไรวะเนี่ยทุกคน โอ้ โอ้พระเจ้า บอทโคตรเยอะโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นระบบการโปรใหม่นะครับสำหรับแอดมินของทาง Anime Defender นะเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มอุ้ยคาถาคูซันเข้าคูซันเข้าสุ่มไปเลย ปึ๊บ เกลือ แต่ตัวนี้เล่นได้ไปต่อ
ไอ้ควาย
เกลืออีกแล้วไปต่อ โอ้โหจะไม่มีสีม่วงเลยหรือไงพระเจ้าไหนขอรับของก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอีก2ครั้งนะครับจะเป็น ตู้นี้เลยนั่นเองขอตัวนี้ได้ไหมแฟรงกี้แฟรงกี้ แฟรงกี้ก็ป้าและสุ่มตู้เดิมมาดีที่สุดละ ฮึบ โอ้โหเจ็บไปทั้งหัวใจเลยแบบนี้ขอจัดทีมของผมนะครับไปลงก่อนนะว่าตัวไหน damage แรงที่สุดอุ้ย damage 8น่าสนใจเนี่ยระยะการตีไม่ได้หรอกล็อกไปเลยนะครับตัวนี้ส่วนตัวอื่นผมเนี่ยกดขายไปเลยนี่แน่โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปลงด่านแรกกันเลยเพราะว่าไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ Let's go เกิดอยู่ไหนเนี่ยโอ้ดูหลังเขาเลย เอ้ยสำหรับใครที่รอซีรีส์กากไปเทพนะครับของผมก็จะทำแบบนี้แหละ พูดอะไรเนี่ย สำหรับใครที่100ตัวเลยเหรอสำหรับใครที่รอซีรีส์กากไปเทพผมก็จะมาทำเป็นแบบนี้นะครับสำหรับออสตารอลงคลิปหน้าอีกเช่นเคยอันนี้ผมจะลองวายตัวนี้ไปปุ๊บมันคือตัวอะไรอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยหมัดไฟปาบ โอ้แต่มันต่อยตัวเดียวเองอ่ะอุ้ยแต่ damage แรงอยู่นะมันไม่เห็นตีทะลุเลยดิขี้โกงชัดเริ่มเกมมาก็ไม่มีตัวเงินก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเล่นยากๆหน่อยมันจะไม่มีตัวอัพเงินเนี่ยมันจะอัพไม่ได้เดี๋ยวผมจะวางเป็นตัวนี้นะครับมันแช่แข็งได้แล้วมันก็ตีวงกว้าง วางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ปาบ นี่นะครับอ้าวไม่เห็นแข็งเลยกูไปดูคลิปเกมไหนมาวะเนี่ยเกมนี้แหละนะปุ้งโอ้ยดี หลุดอีกแล้วทุกคนข้ามเดี๋ยวผมก็จะอัพไปเลยครั้งที่2ปาบ นี่วงใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แต่มันดีเพราะว่ามันตีเป็นวงกลมนะทุกคนมันจะตีทุกตัวที่อยู่ข้างในหรือเปล่า ใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP แรกสำหรับในการทำอนิเมะกากไปเทพของผมนั่นเอง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไปอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนท่าเราไหนดูที่อุ้ยวงโคตรใหญ่ นี่โอ้ยนี่ไอ้มัน slow motion แล้วทุกคนเปิด auto skip กันเลยเพราะว่าเราเนี่ยไม่กลัวแพ้แล้วเรามี slow เดี๋ยวเราจะ up ไปอีกเลยอู้ 2,000 เนี่ย แค่ยังแชมป์บ้าหายเลยเนี่ยนะ พูดอะไรอีกแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาเป็น wave ที่15เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันสำหรับทีมงานตัวแบกของผมเลยก็จะเป็นไอตัวนี้นั่นเองตัวน้ำแข็งกับตัวไฟนะครับตัวไฟผมวางแค่ตัวเดียวเพราะมันอัพแพงตัวน้ำแข็งมันอัพไม่แพงแต่ว่ามันแช่แข็งแล้วก็ตีเร็วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าบอสกันว่าจะเป็นตัวอะไรเพราะว่ารหัสหลักผมไม่ได้ดูหน้ามาเลยเพราะว่าผมสุ่ม50เพชรผมได้ตัวเก่งนะครับไหนขอลองวางอีกตัวหนึ่งไม่ได้แล้วเอ้ยได้ เฮ้ยเก่งไม่พอยังวางนี่5ตัวอีกบอสมาแล้วเลือด 1,300 มันคืออะไรอ่ะ iron นะครับมันคือ iron มันจะโดน slow แล้วก็โดนแข็งโดนเผาบุบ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  ดู skill นี้เหมือนอิจิโกะ ปาบมันคือตัวอะไรนัตสึเหรอทุกคน เหมือนนัตสึแต่ก็น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันตายเรียบร้อยตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วปาบจบ wave ก็จะได้110เพชรกับอะไรเนี่ยเนื้อสัตว์ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมาอยู่ตรงที่รับล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะลองกดรับตรงนี้นะ มันบอกว่าต้องเลเวล5เอาไหนดูซิว่าเราสุ่มทีมงานใหม่ได้หรือเปล่าคุซัน ปวดหัวเลยคุซันลูกพ่อ โอ้ จะเกลือไปไหมเนี่ยขายเลยโซโลเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้น่องไก่มามันจะเป็น item หรือเปล่านี่ไง เดี๋ยวเราจะเพิ่มให้กับตัวนี้ไปเลยปึ๊บเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเพชรเพื่อมาสุ่ม500 gem นะครับโดยการเล่น5ตานั่นเองมีคนมาแบกผมไหมฮัลโหล ลุยเดี่ยวอีกแล้วเกิดบนเขาเลยเหรอเราเมื่อกี้เกิดตรงไหนนะเราเมื่อกี้เกิดหลังเขาตอนนี้เกิดบนเขาเลยวันที่9ผมก็จะได้ไมค์ใหม่แล้วนะ คนดูที่มา donate มาให้ผม stream ที่แล้วผมซื้อไมค์แล้วนะครับทุกคน ผมสั่งไมค์แล้วกำลังมาส่งเลย ขี่สีส้มๆมาเลยตอนนี้ตัวไฟของเราก็ได้อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว damage 45ทำไม ไอตัวนี้แรงกว่าเฮ้ยบอสออกมาแล้วเฮ้ยว่าไปแล้วผมเพิ่งลองวางไอตัวนี้มันเป็นการตีแอร์เหรอทุกคนเฮ้ย ดู damage ของมันสิ โคตรรุนแรงปาบ ตายเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวนี้เป็นตัวแอร์จบเกมแล้วได้ไก่2น่องแล้วก็ใช่ไก่หรือเปล่าวะ
ตอนนี้เราก็มุ่งสู่ wave ที่ 15 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูกันว่าเราจะตีบอส iron ไหวหรือเปล่า เฮ้ย มันไม่ใช่บอส iron
มันคือตัวอะไร วัด วาง โอ้ยไหวโอ้ตายง่ายอะตาย ฮะ เอาชิบหายแล้วมีร่างสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราสู้ได้ แข็งแข็งแข็ง แข็งมันแข็งมัน โอ้ทุกคน โอ้ยเริ่มมันเหลือ500เราสู้ได้เราสู้ได้ มันยิงธนูเสร็จแล้วมันไม่ระเบิดไม่อะไรเลยเหรอ เป็นแค่การยิงใส่อะนะ โอ้ยเรียบร้อยแตก ตอนนี้เนี่ยเราก็มีเพชรทั้งหมด275 gem นะครับเราจะมาดูกันว่า เราจะไม่สุ่มดีกว่า <laughs> เราจะไปฟาร์มเพชรกันอีก3รอบ อย่าเล่นโปรกันเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เล่นโปรมันไม่ดีมันจะทำให้เกมพังระเบิดนั่นเอง เกมระเบิดแล้วเราก็จะไม่มีเกมเล่นกันแล้วนะ damage 9แล้ว โอ้ยมันเวล3แล้วผมเพิ่งสังเกต เฮ้ยเมื่อกี้เราได้น่องไก่มาทำไมเราไม่เอาให้มันกิน ผมไปเจอ map หนึ่งมาน่าสนใจมากเลยนะครับทุกคนก็คือ Anime Last Stand นั่นเองแต่ว่าเพื่อนผมแม่งไม่มีใครเล่นด้วยเลยผมก็เลยไม่เล่นดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะเปิดข้างมันอีกเพราะว่ากองทัพเราเนี่ยเก่งเป็นที่เรียบร้อยละ อัพไปเลย 20,000 ล้านบาท วางไปอีกหนึ่งตัววางไป วางไม่ได้ฮะ ไหนลองวางโอ้6ตัวเลยท่านผู้ชมมันวางได้ถึง6ตัวเลยทีเดียว เราอาจจะมีแววผ่านด่านง่ายๆแล้วนะวางไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการวางตัวไฟตัวนี้เลย up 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 มาแล้วบอสมาแล้วโว้ยเลือดโคตรเยอะแต่ไม่ไหวกับกองทัพเราแน่นอนเพราะว่ากองทัพเรามันสุดยอด ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร ชื่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ แค่ข้างหน้าไม่เหมือนเดิม เผาเผา
เรียบร้อยอุ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตายเรียบร้อย ได้มาอีก100เพชร
เฮ้ยต้องเล่นอีกหนึ่งตาเร็วๆเร็วๆเร็วๆทีมงานของเราจะสุ่ม500เพชรได้แล้วนั่นเองไปเลย โอ้ยท่านผู้ชมผมลืมเอาไก่มาอัพอีกแล้วไม่มีไก่ มาอัพมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะวางทีมงานของเราอีกหนึ่งตัวไว้ตรงนี้ ข้ามไปเลย เฮ้ย damage เพิ่มขึ้นเป็น50แล้วอะ แสดงว่าน้ำต้องเป็น65แน่เลยเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเก็บไก่ไว้ให้ตัวเก่งของเรานะครับเพราะว่าจบตาเนี่ยเราจะสุ่มตัว mythic ได้แล้ว นี่ไง damage 60โอ้ man โคตรแรงเอ้ยเอ้ยดูท่าดูท่า ไอตัวนี้มันอยู่ในบีทเทพฝงอมตะหรือเปล่า อันนี้ทุกคนเคยรู้เปล่า เทพบีท ผงซักฟอกอมตะ ผมว่าผมไม่เล่นมุกดีกว่า
ช่วงนี้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมแบบง่วงนอนอ่ะนั่งอยู่หน้าจอคอมแต่จะหลับแต่ว่าพอไปนอนจริงๆไม่หลับมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ตอนนี้เนี่ยผมนั่งอัดคลิปแบบตาหลับอยู่หน้าโต๊ะคอมเพราะว่าผมง่วงสุดๆไปเลยล่ะอัดคลิปตอน
ตี 4:38โอ้พระเจ้า อัดอะไรเวลานี้เนี่ย ก็เป็นเวลาของยูทูบเบอร์หลายๆคนอยู่แล้วที่จะอัดเวลาตอนคืนนั่นเองเพราะว่าตอนเช้าเสียงรบกวนเยอะไปหมดเลยแฮะ ตอนนี้บอสก็มาแล้วเลือดห้าว เลือด 3,000 ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะวางตัวนี้เพื่อพ่นไฟใส่มัน ตาย เรียบร้อยบอสตายแล้วเย้จบเราได้สุ่มกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นเสร็จแล้วแล้วก็ได้น้องไก่มา16อัน เพื่อจะมาอัพตัวใหม่นั่นเองมาสุ่มกันเลยว่าจะได้คูซันกันหรือเปล่าทุกคนนี่ตัวนี้เลยตัวหน้าตู้คูซันผมสีดำชุดสีขาวสุ่มกันเลยไป legend โอ้โหดาวสีอะไรเนี่ยสีม่วงทุกคน เกลือหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เกลือแน่เลย โอ้ยได้บวก A ลบมาด้วยเกลือ A ลบอีกแล้วเกลือเกลือเอ้ย A บวกทุกคนแต่ผมไม่ต้องการพ่นไฟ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  ตีโอเคสวย เราต้องรอดูว่ามันอัพได้กี่ขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพอีกหนึ่งขั้นนั่นเอง Let's go อึบ โอ้ยยังไปได้ต่อ damage 129เนี่ยโอ้พระเจ้า มันต้องเก่งแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ไหนขอลองอัพหน่อยอีกทีนึง นี่อัพไปเลยจะได้เก่งๆ มันไผ่เฝ้าจริงด้วยทุกคนไอ้ไผ่เฝ้าคืออะไรวะ ไผ่เฝ้าคืออะไร โอ้แมน เราควรไปนอน <laughs> เขาบอกว่าตัวนี้ AFK ดีมากในช่องของ GUYNAGAME รีวิวช่องตัวเองเฉยเลย ตัวนี้นะครับ AFK ได้ดีตัวนี้ ผมได้ตัวแบกมาแล้วดีนะไม่เป็นดาวฟ้าตอนสุ่มอ่ะไม่งั้นแตกเลยไม่มีตัวแบก จะเว็บ15แล้วทุกคนมันจะมาแล้วบอส เราก็ชิวๆหรือเปล่าเรา damage เยอะนะไอ้บอสโง่ เจ้าจะออกมาให้ข้าตีจริงๆหรอเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงช่วงประมาณ8โมงตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าผมอัดตอน เที่ยงคืนของ8โมงไม่ใช่สิ ผมอัดตอนเที่ยงคืนนะครับก็คือตอนเช้าของตอนคืนของวันที่8ก่อนจะวันที่9คืออะไรว่าอธิบายไม่ถูก ก็คืออัดคลิปตอนคืน นั่นแหละประมาณตี 1ตี 2ตี 3อะครับมันก็คือวันที่8ผมจะลงตอนเที่ยงผมจะตัดตอนเที่ยงเพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจอย่างมากผมต้องการง่วงนอนเอ้ยไม่ใช่ผมต้องการไปนอนนี่ไงโอ้ยมันกลายเป็นรถทุกคน เอ้ยมันคือรถอะไรอะ ไอ้บาร์กี้ขี่อยู่ข้างในมันคือรถของเล่น เว้ย มีหมวกด้วย What the fuck แข็งแข็งแข็งให้มันสโลว์ มา เราจะเฮ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไหวด้วยเถิดขอร้อง เย้ โอ้ยเป็นพ่อเจ้าเลยตัวไฟข้าถึงชนะมาได้เหมือนตอนนี้เนี่ยผมจะปลดล็อก infinite แล้วหรือเปล่า ไหนดูสิเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้สิตรงนี้ตรงนี้ มาดูกันว่าผมปลดล็อก infinite นี่ไงปลดล็อกเมืองต่อไป แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดผมต้องเล่นถึง wave 15มันมี quest อยู่ผมจำได้ ไหนว่านี่ไง โอเคตอนนี้เราอยู่ที่โหมด Infinity Stone เราอยู่ที่โหมด Infinity แล้วเดี๋ยวเราจะปิดข้ามนะครับเราจะไม่อันตรายดีกว่าเพราะว่า มันน่าจะอันตรายแหละ เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้เลยกันปั๊บโอเคโอ้ยมันตีโดนตัวข้างหลังด้วยแต่ว้าว เลือดโคตรเยอะท่านผู้ชม เลือดเยอะไปไหน ชิบหายแล้วแล้วมันเดินเร็วมากเลยอ่ะ มันเดินเร็วมาก มันเดินเร็วมากทุกคน แตก กูแตก กูแตก กูแตกกูแตกแล้วกูแพ้ โอ้ยเอ้ยคืออะไรกูแตกบอสเยอะเกินกูแตก เฮ้ยไอตัวนี้ตีแรงมันบ้าเลยอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้เหมือนผมได้ gem เลยทุกคน ผมได้ gem แต่ว่ากูแตกเฮ้ย เมื่อกี้เราโอ้ย50เพชรก็เอาเหมือนกันวะการลงทุนมีความเสี่ยง ไปกัน เลย เสี่ยงไหมล่ะมึงเป็นไงล่ะทีเนี้ยเกลือเกมนี้มันเกลือไปไหนเนี่ยตัวสีทองไม่ไม้ผมเลยอ่ะ เฮ้ยไอตัวนี้มันเล่นได้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเมืองม็อบ เฮ้ยเล่นได้ go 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 มาแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่เท่าไหร่กันเอ่ย up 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 ตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่3เอ้ยที่13มาสิ โว้ยทีมงานของเราไหวนะเนี่ย ทีมงานของเราไหวนะเนี่ยพูดเล่นไป เนี่ยมันเดินออกมาไม่ได้เลยมันเดินออกมาแล้วก็โดนไฟเผาตายเพราะว่าอิจิโกะ นัตสึสิอิจิโกะอะไรหลายรอบแล้ว ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับทุกคน ตัวเผาไฟอ่ะผมว่า skill ที่ช่วยได้เยอะสุดก็คือ skill เผานะไม่ใช่ skill แบบ ลาบอะไรเนี่ยไม่ใช่ skill นี้นะ dragon ไฟไฟแลต up ไปเลยตอนนี้ก็ทำการ up ไปแล้วก็ตีไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการวางทีมงานของเราอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้ เพื่อกัน บ้านแตก บอสอาจจะมา มาไหม ไม่มา มาหรือเปล่ามาแล้วบอสมาแล้วโอ้เลือดน้อยอยู่นะเลือดน้อยอยู่เลือดน้อยอยู่ทีมงานของเราไหว ตีตีตีมัน ตีมัน นัดสือสู้ๆนัดสือ นัดสือตีมัน โอ้ยตีมันนัดสือนัดสือตีมัน นัดสือผมตีไม่ถึงขาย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  ขายวางตรงนี้ขายวางตรงนี้ปับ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  ตุยโอ้โอ สวยแล้วโอ้ยอ๋อแต่ก็ชนะเหรอเอ้ยนาสื่อมาทุกคน ผมขอเอ้ยมันมีบูมาด้วย นี่บูมาตัวทำเงินเพราะฉะนั้นแล้วผมมีวิธีลงเงินเอ้ยวิธีหาเงินด้วยความเร็วโดยการ add รหัสหลักไปแล้วเอารหัสหลักมาแบก <laughs> ตอนนี้ผมได้ควบคุมรหัสหลักอยู่นะครับรหัสหลักของผมจะมีซงจินอูเอ้ยซงจินงูใช่ไหมซงจินวูซงจินอะไรสักอย่างหนึ่งกับซูคุนะ buff 0.1 คือไอ้เจ้านี่แต่ผมจะวางซงจินอูดีกว่าเพราะว่าซงจินอูมันแบกได้มากกว่านะครับทุกคน รอสคริปต์มาวางซงจินอูเลย let's go ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางซงจินอูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยก็จะเป็น ซงจินอูที่ผมเอามาแบกในวันนี้แล้วผมก็จะวางไอ้ตัวนี้ช่วยด้วยนะครับตัวแข็ง วางไปเลย up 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 นี่ไงเล่นง่ายๆไม่ต้องให้ใครช่วยโดยการเอารหัสหลักกับรหัสรองมาแบก ถ้าผมเล่นแพ้เนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคน เพราะว่าการที่ผมเอารหัสหลักมาแบกนี่โคตรขี้โกงเลย มันคือตัวช่วยสำหรับการ ให้ซีรีส์นี้ไปไกลมากขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็อัดคลิปมาทั้งหมด1ชั่วโมง7นาทีแล้วผมเริ่ม ที่จะหายง่วงนอนเพราะว่าพูดมาก เราจะเล่นแค่31 wave เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเพชรเราไม่พอเพราะว่า quest ของเราคือกี่ wave เอ่ย quest ของเราคือ quest ของเราคือ15 wave ใช่ เฮ้ขอตัวช่วยหน่อยนะขอโทษนะครับทุกคนผมต้องการตัวช่วยอย่างด่วน เพราะถ้าให้ผมเล่นเองด้วยตัวละครแบบนี้เนี่ยผมไม่สามารถผ่านได้อย่างแน่นอนต้องขอบคุณคนนี้เลยนะครับพี่คนหล่อ มึงจะประชมตัวเองทำไมวะไอ้เวร ฮะเมื่อกี้เสียงในหัวของผมนะครับผม คิดอยู่เดี๋ยวเราเดินทางไปที่เว็บ31กันเลยนะเพราะว่ามันนานทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเว็บ30กับที่เรียบร้อยแล้วอย่างง่ายดายเลยนะครับผมมาถึงเว็บ30ง่ายดายโดยที่ตัวผมแบกเองนะไม่มีใครมาแบกผมเลยแม้แต่คนเดียวผมเล่นเองกับมือเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นบอสนี่เป็นบอสรหัสผม ไม่เกี่ยวมองไม่เห็น <laughs> ก็จะมีซูคุนะนี่นะครับ damage เกือบแสนโคตรแรงแรงกว่าไอตัวนี้อีกนะครับทุกคน ขนาด damage แค่ A ลบนะทุกคนโคตรจะแรง โอ้โหเคเว็บ31แล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกกันเลยนะครับทุกคน let's go ตอนนี้เราเลเวล5แล้วเรากดรับอันนี้ได้หรือเปล่าไหนดูสิ มันบอกให้เราต้องไป join group นะครับผมขออนุญาตไป join group เกมก่อนตอนนี้ผมก็ทำการ join group เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะมากดรับปั๊บกดรับโอ้500เพชรนะครับนี่รับมาเลย500เพชรแล้วก็ตรงนี้อีก15 wave รับมาอีกเลยแล้วก็ตรงนี้อีกได้อีก500เพชรรับมาเลยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการเริ่มสุ่มตู้สุคุนะเลยถ้า secret ก็น่าจะดีนะ let's go ไปโอ้ยดาวสีเอ้ยดาวสีทองทุกคน เกลือหรือเปล่าเนี่ย เกลือหรือเปล่าเอ้ย A ได้ดีอยู่นะ เฮ้ยบูมาได้แล้วโอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้ยหลายตัวยังอะเมื่อกี้บูมาได้คูซันมาแล้วครับตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะ ขายตัวที่ผม สุ่มซับมาก่อนขายไปหมดตัวที่สุ่มซับมา ไอ้นี่นักสู้2น่าจะเก็บไว้ไอ้ตัวนั้นเท่า damage กันหรือเปล่าไม่เท่า ไม่เท่าเดี๋ยวเก็บไว้ทั้ง2ตัวเลยแล้วกันขายตัวอื่นก่อนแล้วกัน นี่ขายไปหมดเลยโอเคล็อกไว้นะครับล็อกไว้ด้วยล็อกไว้ด้วยล็อกไว้ให้หมดเลยแล้วก็เอาลงมาใช้นะครับตอนนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคู่ซันเดี๋ยวเอาไอ้งูกูดอไปเป็นคู่ซันดีกว่าคู่ซัน damage แรงกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันรอบที่3หรือเปล่ารอบที่2นะครับเอ้ยดาวทองมาอีกแล้วทุกคนดาวทองฟ้านะรอบนี้ผมว่า secret ต้องมาแล้วปะ secret อะ secret อะขอได้ไหมปับปับฮะ เฮ้ยทุกคนผมได้จริงด้วย นี่จะเป็น secret คูซันนะครับดูดิโคตรเท่โคตรอลังการเอ้ยผมไม่เคยได้เลยดีหลักผมก็ไม่มีเดี๋ยวผมลองใส่เบสซิ่งดูก่อน นี่ เย้ดูเบสซิ่งนี่ทุกคนชุดอย่างเท่ชุดอย่างเฟี้ยวอ่ะก็สำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมจนจบนะครับสำหรับ Anime Defender EP นี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะลาผมขออนุญาตไปสุ่มไอ้ก้อนแดงๆนี่ก่อนแล้วกันเห็นมานานแล้วมันคืออะไรวะ ไหนมีหนึ่งอันพอดีจะเลือกตัวเอาเป็นคูซันเลยแล้วกันมา ปาบปาบอู้เอ้ยเอ้ย DAP ทุกคนดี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 อู้ได้ระยะดีก็ดีอยู่แล้วก็ไปได้ A อีกอู้สุดยอดไปเลยก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยบ๊ายบาย